เช้านี้คือสภาพไม่ไหวเลย ตื่นสายหัวฟูไม่ไหวนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามารีบทำอาหารกันดีกว่า เพราะวันนี้ก็ตื่นสาย ตื่นสายเลยแหละ แม่ก็มาช่วยเด็ดโหระพานะคะ แล้วก็ช่วย หั่นมะเขือเปราะนะจ๊ะ มะเขือเปราะเราอะแช่น้ำส้มกับเกลือนะ มันจะไม่ดำนะตัวเอง และเก๋อะก็จะมาผัด น้ำมันหมูเป็นคนเป็นคนทำแต่แม่ช่วยเตรียมของเฉยๆ นี่จ้ะ อยากบอกว่าเมนูแกงอะแกงไม่ยากนะ ซื้อพริกแกงมา แต่พริกแกงอะต้องอร่อยพริกแกงเจ้าเนี้ยเป็นเจ้าที่แม่ของเก๋อะกินประจำทำประจำถ้าทำก็คือซื้อเจ้านี้เลย คืออยากบอกเทคนิคนะจ๊ะความสำคัญที่แกงอร่อยไม่อร่อยเราอยู่ที่พริกแกงนะเพราะเราอ่ะคงไม่มีความสามารถที่จะตำพริกแกงเองนะจ๊ะก็เลยซื้อพริกแกงมานะจ๊ะเออวันนี้นะคะเมนู special นะคะมันจะเป็นแกงเผ็ดเนื้อแพะนะคะเก๋ได้เนื้อแพะมาจากข่าวสามนครปฐมอุ้ยตายฉันบอกจังหวัดฉันด้วยอ่ะ เนื้อแพะนะจ๊ะมาจาก กลุ่มข่าวซื้อขายของอร่อยบ้านโป่งนครปฐมประมาณนี้แหละพอได้มาปุ๊บก็เลยคิดว่าเออจะทำแกงเผ็ดแม่เราอ่ะเป็นคนชอบลองอะไรแปลกๆอยู่แล้วเนื้อจระเข้เอยเนื้อแพะเอยคือเนื้อวัวเอยคือลองให้มันรู้ว่า ว่ามันเป็นยังไง step การแกงก็ตามในคลิปเลยจ้ะก็คือผิดผิดพลาดขั้นตอนไหนอะไรไงก็ไม่รู้นะพอก็คือก็แกง step ประมาณนี้เลย ก็อร่อยนะออกมา นี่จ้ะมะเขือฉันเห็นไหมแช่น้ำไว้ไม่ดำนะจ๊ะ โหระพาบอกเลยบ้านไหนบ้านไหนมีพื้นที่อะปลูกไว้นะเพราะเหมือนว่าบ้านไหนที่ชอบทำกับข้าวอะโหระพาจะเป็นอะไรที่ทำได้หลายเมนูมากเลยอย่างเช่นพวกผัดมะเขือผัดฟักทองหรือไม่ก็แกงเกิงอะไรเงี้ยทำถ้ามันปลูกไว้มันก็ save ได้นะห้าบาทสิบบาทแล้วเหมือนว่าเออก็ไม่ต้องไปวิ่งออกไปซื้อให้เปลืองน้ำมงน้ำมันด้วยนะจ๊ะอันนี้แม่ฉันก็จะมาช่วยชิมนะจ๊ะและแม่ฉันอะตอนถ่ายคลิปแม่ฉันว่าปิดคลิปเลยเดี๋ยวใส่ผงชูรสอย่าไปใส่ออกคลิปเป็นไงจ๊ะแม่ฉันเลิศจ้า